สวัสดีเพื่อนฮัลโหล ถอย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  ฮัลโหล อย่างเฟี้ยวฟ้าวมะนาวหนึ่งนะฮะผมกดมาได้แล้วแล้วดูทีมผมว่าจะเลือกตัวอะไรกันผมมี skin นะแต่ไม่ใช้เพราะว่ามัน ไม่ค่อยเท่ แต่ตามันเท่ดีนะตามันเป็นสีฟ้า ก็ผมชอบตรงผ้าผ้าพวกปิดหน้ามันด้วย แต่ไม่ไม่เท่ตรงมันใส่หมวกอะ คือถ้ามันไม่ใส่หมวกผมมันจะเป็นสีทองไงไอ้สีเทาดิ แบบนั้นจะเฟี้ยวกว่านะฮะ ยังไงก็ฝากกรีน่าเอาคำพูดของผมไป เอ่อฉุกคิดนะฮะว่า คุณควรจะเอาหมวกของมูราดออกไหม <laughs> เขาคงไม่ทำหรอกนะ โอเค ดูเหมือนว่าอเลสเตอร์จะเป็นผู้เล่นใหม่ที่ผมกดมาเมื่อกี้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมกดมากับผู้เล่นใหม่ไม่ใช่เหรอทำไมเจอ Conqueror สองคนเนี่ยและ Diamond อีกคนนึง แสดงว่าทีมนู้นต้องไม่ธรรมดาแน่ๆครับทีมนู้น มันต้อง เด็กเกรียน มันคือเด็กเกรียน เกรียนแน่นอน โอ้โหเลสเตอร์ ขอแนะนำนายซื้อโทรศัพท์ใหม่นะ ลบเกมทิ้งแล้วก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่นะจ๊ะ <laughs> มา โอเคผมก็ไปฟาร์มก่อนนะฮะผมจะฟาร์มฝั่งนี้มันมังกรก่อนเพราะว่า เอ่อพอมังกรเกิดเนี่ย เราลงมาอีกรอบแล้วเราก็จะ จะเจอคู่อริที่เขามาโซนมังกรเหมือนกันนะครับทำให้เราสามารถ ใช้เวลานั้น มาฟาร์มฆ่าเวลาได้ <coughs> ฟาร์มเออ เออ เออ ตีโคตรเร็วตีเร็ววะ ตีเร็ววะวะ
Never forget.
ผมใส่ rune ตีเร็วมานะครับ rune ตีเร็วยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็วิ่งเร็วอีกสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยโดนขอบเฮ้ยทำได้ไงวะ เฮ้ย ผมรู้แล้วว่าต้องทำยังไง คนที่เล่นมูราดก็เอาไปดูได้ครับเดี๋ยวอีกรอบนึงโดนหรอวะ เฮ้ยโดนอีกแล้วโอ้โห คือถ้ามันโดนมันจะขึ้นสายฟ้า ตั้งฉากแบบเมื่อกี้นะฮะ เฮ้ยแล้วเพื่อนเราไปทำอะไรในป่าเขาเนี่ยเฮ้ยเข้มว่ะ เฮ้ยสามคนเลยนะเฮ้ยเพื่อน เข้าได้ต้องออกได้นะเพื่อน อย่าให้มีชื่อใครโดน first blood นะ ออกได้ไหมเนี่ยโอเคดูเหมือนว่าเขาจะปลอดภัย อ้าวไม่โดนขอบแล้ว อืม อืม อืมผมใส่ critical มาด้วยนะ critical ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ แบบตีปกติให้แรงขึ้นหน่อยฟาร์มเร็วๆนั่นไง นั่นไงอเลเตอร์เป็นเครื่องสังเวยให้กับ โอมาไปนะครับอเลเตอร์เป็นผู้เล่นใหม่ก็อาจจะเล่นแบบ เล่นแบบไม่มีประสบการณ์ไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะ โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแก๊งอะไรกันตรงนี้วะ สวัสดีเพื่อนฮัลโหล ถอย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  เฮ้ยอีกนิดนี่เป็น mage ที่ผมเกลียดมากๆเลยเดี๋ยวเจอกันอีกนิด อึส อึสฮัลโหลมีใครอยู่ไหม ไม่มีนะฮะมันเดินหนีไปแล้ว โอเคเอามังกรเลยเพื่อนเปิดก่อนได้เปรียบเขาว่าไว้อย่างนั้น คือถ้าเล่นมูราดแล้วเราเปิดมังกรก่อนเนี่ย เราจะได้เปรียบ <laughs> ใช่เหรอ เปิดมังกรก่อนก็เก็บ ulti ไว้ใช้ที่หลังด้วยนะครับไว้ใช้ลานมังกรอันไง พอเราจะลานมังกรเนี่ยอีกฝ่ายก็จะเข้ามานะมันจะโดน ulti เราฟรีๆนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยตีดิตีโอ้โหเมื่อกี้กดกดตีไม่โดนเสียเวลาเลย วุสไหนไหนไหนฟืด เพื่อ ทำเพื่ออะไรเมื่อกี้ โอเคโอ้โดนขอบอีกแล้วอ่ะ ปกติปกติฟาร์มไม่เคยโดนขอบนะ กดมั่วๆนี้เหตุการณ์ทุกอย่างอยู่ใน ความสงบครับ เฮ้ยโดนขอบอีกแล้วเว้ย เฮ้ย โคตรหล่อโคตรหล่อ โอเคผมได้ของฟาร์มแล้วครับฟาร์มอย่างรวดเร็ว <coughs> ฟาร์มไปฟาร์มไปเรื่อย ตรงไหนมีเรื่องเราก็ต้องไป gank นะครับ การฟาร์มเนี่ยถ้าคุณไม่ gank หรือไม่ได้ kill ใครเลยเนี่ย จะทำให้คุณจนที่สุดในทีมนะครับแทนที่คุณจะเป็นคนที่รวยสุด อันนี้ให้รู้ไว้เฮ้ยอีกนิดอีกนิดปล่อยไป เฮ้ยมา warp อะไรอย่างนั้นเนี่ยเอ้ย mana หมดเหรอ mana หมดเหรอฮะยังไงมันยังไงมันยังไง มังกรเล็กนี่จะทำให้ ทุกคนในทีมได้เหรียญคนละเจ็ดสิบสองบาทชักหน้านี่เดินไปทั่วเลยนะ ไม่อยู่กับล่องกับลอย แล้วข้างล่างครับอลิสอลิสเจอศึกหนักครับว่ายังไงครับอลิสอลิสโดนได้หรือเปล่าไม่ฮะ โอเคเราไปช่วยอลิสดีกว่าฮัลโหลเพื่อนอดทนไว้ เฮ้ยเฮ้ยโอมาโอมามา เฮ้ยมันจะเอาผมวะเฮ้ยมันจะเอาผมวะ เฮ้ย เก็บ stack ครับเก็บ stack เอส โอ้มันเดินไปแล้ว เอาเลยแล้วกัน เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นโอ้โห พี่ช้างศึก พี่ช้างบ้านกล้วยทำได้อย่างไร มา มีใครอยู่ไหมฮัลโหลโอ้โหโดนไปสองอือชักหน้ากับอีกนิดบอกว่าอือมึงมึงจะโกงไปไหนหำ Hello my friend เออ เฮ้ยฟรีไปล่ะ ตีฟรีเลย เฮ้ยเมื่อกี้โดนขอบมังกรด้วยว่ะอ๋อผมรู้นะ ต้องใช้ skill สองให้โดนตรง สะโพกมังกรนะเอ้ยออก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 ไม่ โช เฮ้ยได้อีกนิดเปล่าได้อีกนิดเปล่าเนี่ยเนี่ยเกลียด skill สองมันมากเลยเอาละเอาละนะ โดนขวดอลิสทุบหัวไปนะฮะ นะโดนอลิสคิวอายไว้ละอีกนิด ในอายไหมถ้าเป็นเราเราอายนะถ้าเป็นเราเราลบเกมทิ้งไปแล้วนะ เฮ้ยแล้วชักหน้าไปทำอะไรในป่าเขาชักหน้า โอ้โห ศึกช้างชนช้าง ช้างเราดับก่อนครับอเลตเตอร์อยู่ด้านหลังอย่างนั้นอเลตเตอร์ไม่ ไม่เอออเลตเตอร์เป็นเครื่องสังเวยไปแล้ว สังเวยอารมณ์ให้กับอีกนิด เฮ้ยมันจะเอาป้อมกลางผมวะ ใครจะยอมใครจะยอมใครจะยอมให้ป้อมกลางที่เรารักต้องตกไปเป็นของคนอื่น แค่คิดก็เย็นแทบไม่ไหว เฮ้ย จะไหนไปไหนเพื่อนเหรอ จะรีบกลับฮอกวอตส์เหรอ เฮ้ยอยู่คุยกันก่อนสอนไว้ให้ผมหน่อย โอเคจังหวะนี้ทีมเราดูดีมีชาติตระกูลมากครับ มังกร นายอยู่ดีมีสุขเลยนะไม่มีใครมาเยี่ยมนายเหรอวันนี้ เตะเตะ เหลือเลือดให้มันสัก หลอดครึ่งนะฮะค่อยอันติลัดนะ เฮ้ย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 ทำไมสนุกกันไม่บอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีใครมีศพบ้างโอ้โหมีศพแล้วไง เออเออเออ นี่เป็นผลของการที่ใช้รูนตีเร็วแล้วก็ วิ่งเร็วนะครับจะทำให้คน เข้าไปตีเก็บ stack ใน ใน fight ได้อะ ซึ่งถ้ามันไม่มี creep ข้างเลนให้คุณตีเนี่ย คุณก็ทำแบบนี้ได้ไง คุณก็ปล่อย ulti ได้ไง ทำให้คนมีโอกาสได้ kill นะ ผมแนะนำเลยใช้ rune ตีเร็ววิ่งเร็วอย่างเดียวเลย ผมใช้ไอเนี่ยสีแดงผมใช้ Awake ต้องต้องออกเคด้วยนะเพราะมันเพราะมันเคลงท้าย Awake แล้วก็ Split Split อันสุดท้ายก็ใช้ Dragon Claw ธรรมดาธรรมดานะครับ โอเค ขอบคุณช้างที่ตีไว้ให้ครับ ซึ่งเป็นความช่วยเหลือที่เราไม่ต้องการเลย เฮ้ยแล้วลิงมันจะเอาป้อมล่างผมนะเฮ้ยเพื่อนไปตบลิงเนี่ยส่งลิงกลับลพบุรีหน่อย ฮัลโหลเฮ้ยเออไปไหนเพื่อนรีบกลับลพบุรีเหรอเฮ้ยตีตีรถก่อน เดี๋ยวมันพังบ้านเราฮะ อ้าวแล้วลิงไม่กลับเอาลิงไม่กลับอย่างนี้ว่าไงว่าไงแล้วอเลเตอร์ล็อกแทง <laughs> อเลเตอร์ล็อกแทง เออ เออแล้วช้างศึกเราช้างกันกล้วยเรา โอ้โหห้าวมากครับผมเปรี้ยวมากตอนนี้เออ เออแล้วช้างศึกเราชนอยู่ชนอยู่เออ ฮ่า กิลเดอร์นี่ไม่สนโลกเลย โอเคเฮ้ยอเลเตอร์อย่าเดินแหลมอย่างนั้นโหนายเดินแหลมอย่างนั้นนายไม่มี skill หนีอ่ะนายควรจะเดินกับเพื่อนเซ่ เฮ้ยตรงนี้มันจะมีเข็มอลิสอลิสเปิดอลิสเปิดแล้วทำตัวเป็นแทงเลยอลิสเออเออ ulti สวย ulti สวยโอ้โอ้โอ้มามาอย่างนี้เออเป็นศพเป็นศพต้องมีศพมีศพอืมโอ้ตายยกลางประเทศคุณจะพังไม่เกินสองปี เอ้ายอมแพ้เลยโอ้โหอย่างนี้ต้องโชว์เทพโชว์เทพเอ้า โหจบไปแล้วใครจะได้ เอ็ม วี พี ถ้ามันไม่ใช่ผมคนนี้ผมได้ เอ็ม วี พี เฮ้ย ผมคิวไปตั้งเยอะนะผมเดินเกมตั้งหนักเหนื่อย ทำไมลิสได้ เอ็ม วี พี เฮ้ย impossible ไม่จริงใช่ไหม จี เอ็ม นายจะทำอย่างนี้กับเราไม่ได้นะ ใครมันบริหารเกม <coughs> ทำไมผมไม่ได้ เอ็ม วี พี โอเคสกอร์ผมก็สวยอยู่นะครับ แต่ทำไมผมไม่ได้ เอ็ม วี พี ไม่เป็นไร ช่างมัน เอ็ม วี พี ไม่ใช่สิ่งทุกอย่าง ครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปได้เลยมาแน่นอนสวัสดีครับ Hello.